ค่ะวันนี้ดูสิแกจะจำเราได้ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ <laughs> โหสบายดีไหมคะ
สบายดีขึ้นสวยขึ้นแท้ไปทำอะไรอ่ะ
สวยขึ้นเหรอ หนูว่าหนูขี้เหร่ออกหนูจะมาซื้อครีม ไม่มีครีมใช้ ไม่สวยเลย
สวยไม่เห็นตั้งนาน
แม่ค้าแหละสวยขึ้น
ไม่เห็นตั้งสวยอีหยังมึงนี่ฮะ
ไหนไหนถอดหน่อยถอดหน่อยเอ้
หาก็มาจากทะเล
ย อะไรนะไปเที่ยวไหนมา
หาก็มา เป็นสัตหีบมา
ไปทำอะไร ติดโควิดหรือเปล่าเนี่ย
ไปหาลูกกับผัว
เหรอเอ้ย
ไม่ไม่เพิ่งมา
ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ดูสิ ขายของ
ทำอะไรอยู่นี้น่ะทำไมมาบู๊อะไรแถวนี้น่ะ
ขายเหมือนเดิมนั่นแหละ ขายเนี่ยไม่ค่อยได้กำไรแค่สองร้อยเองอะทำสองพันที่สองร้อยค่ะ ไม่เป็นไรหรอก
ทำอย่างอื่น
ทำอะไรล่ะ มันก็ขายไม่ได้อ่ะ
ทำอย่างอื่น เฮ้
เฮ้ยขายนี้ได้ไหมหมวกอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยสัมมปิโอ้โห
ย ขายสิก็ขายขายขายของป้าเลย
เยอะแยะมากเลยแล้ว แล้วอะไรนะของกินล่ะ
อะไรมะขาม
ของกินอยู่ไหน
มันหมดฤดูแล้วลูกสาว
อ้าวเหรอ อุ้ยกระเป๋าสวยสามร้อยเก้าสิบเฮ้ยอยากกินอยากกินมะขามอ่ะ
นี่มัน อะไรไปป้ายนั่นแหละ
หนอ อุ้ยมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลย
ยังน่ารักเหมือนเดิมนะเดี๋ยวนี้อยู่ใส่อยู่ใส่
อุ้ยขายดีไหมคะ ขายดีไหมคะ วันหนึ่งเยี่ยมไหมช่วงนี้น่ะ
โควิด
โควิดฮะมาเกี่ยวเอาอีกแล้วโควิดเนี่ย โควิดแต่ก็มาเที่ยวเหมือนเดิมโรงแรมเต็มไหมคะ
ที่จริงเพิ่งกลับมาเปิดเปิดปิดร้านไม่ได้เปิด
หรอ
บางทีหลานชายก็เปิดพี่พี่เขาก็เปิด
อ่านี่
แต่มีโควิดไง
เหรอ
อ่ะเที่ยวเที่ยวมา
เออดูสิ มีแต่ของสวยๆเลย
คิดถึง
เฮ้ยคิดถึงเหมือนกัน ไม่ได้มาตั้งนานแล้วอ่ะไม่ได้ออกจากบ้านอยู่ในหลืบอยู่เลย
พี่ใส่อยู่นี่ค่ะ
คะ
พี่ใส่
ก็
เดี๋ยวพี่กำลังติดแอร์
รอบๆไปนี่แหละเออสวยอ่ะดูสิ โอ้ย โอ้ย
ปิดจ้ะ
สวยมากเลยอันนี้ไม่ไม่จ้างพนักงานเหรอคะ
โอ้โห หาค่าไฟอยู่นี่แต่ละเดือนนี่
เหรอคะโอ้
หาค่าไฟด้วยค่ะน้ำอยู่นี่
โอ้โห
สวยไหมร้านพี่
สวยทำสวยมากเลยค่ะใหญ่มากเลยดูสิ
ใช่ไหม
ไอ้ตุ้มหู
ธรรมชาติเลยค่ะ
ตุ้มหูเหรอคะเนี่ย
แม่
โอ้โห ทำน่ารักมากเลยอะตุ้มหู
เลือกไปใส่คู่หนึ่ง
ฮะ
พวกนี้นะพวกนี้นะอันนี้ของคน คนแก่ทำ
อ๋อเหรอคะ
นี่เนี่ยตุ้มหูเอาไปโชว์แล้วก็โฆษณาขายให้ป้าด้วย
อ๋อ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ป้าให้คู่หนึ่งไปใส่เลย
อุ้ยให้เฉยๆเหรอ
ให้ซื้อคู่ละร้อย
อุ้ยร้อยร้อยหนึ่งใช่ไหมใช้บัตรสวัสดิการไหมให้หนูใช้หนูมีบัตร
ว่าจะไม่บอก ไม่อันนี้ป้าให้หนูคิดถึงลูกเอาไปใส่แล้วก็บอกเขานะ
เหรออุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยป้าเราชอบใส่แท้ดูดูป้าจะให้ดูป้าป้าชอบใส่
เอ้ยอ๋อใส่เลยดีกว่าเนาะ
ป้าจะป้าจะชอบตัวนี้มากที่สุดเพราะว่ามันใหญ่
อืมอืม
สวยใส่เลยลูกใส่อะไรอยู่หนูชอบไหมล่ะ
หนูไม่ใส่อะไรเลยหนูชอบมากเลยค่ะ
ใส่เลยลูกแล้วก็บอกว่า
มีให้เหรอตั้งร้อยนึงเนี่ยไม่ขาดทุนเหรอคะ
ร้านคุณยาย อืม ให้เนาะคิดฮอด
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวหนูจะอุดหนุน
เฮ้ย ไอเสือดาวใช่ไหม
เสือดาวไง
เออลืมลืมลืมชื่อจำหน้าได้
อ่า อ่าลืมชื่อ
ไปว่ายน้ำไหม
อ่ะ ไปบ้านที่ไหน
ข้างล่างเป็ดน้ำเนี่ยคือบลงไปเล่นกับเขาเนี่ยมีเวลาไหมลูก
อ้าวเหรอ
เป็ดน้ำไง
อ้าวเหรอเป็ดน้ำเหรอ
ไม่ได้ยินข่าวเหรอลูก
เออเออ
ช่องเจ็ดน้ำไง
เออเดี๋ยวเราลงไปดูอ่ะเดี๋ยวงั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ
แต่ไม่ ป้าก็ไม่ได้ไป